สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็เรียบร้อยครับ แข่งวันนี้ก็ แพ้ เวียดนามไป 3-0 เลยแล้วก็ไม่ได้เหรียญเหมือน ปีที่ผ่านมา ซึ่งต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วผมก็ ก่อนที่จะมาเก็บตัวซีเกมเนี่ยผมก็อยากจะเลิกเล่นแล้วตั้งแต่ซีเกมที่แล้วเพราะรู้สึกว่าเสียใจมากกับการที่ เราแพ้แล้วก็ไม่ได้ที่สี่ไม่ได้เหรียญ ได้ที่สี่รู้สึกเฟลมากตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ด้วย โค้ชโทรมาก็อยากให้เล่นในปีนี้ซึ่งผมก็ดูเวลาเนี่ย ว่าเก็บตัวซ้อมแค่ประมาณ เดือนกว่าๆหรือ2เดือนเนี่ยเพราะว่าจบลีกพอดี มีเวลาเลยแค่เดือน2เดือนเองก็รู้สึกว่า ลองมาซ้อมดูสักหน่อย เผื่อจะมีอะไรดีขึ้น ซึ่งที่ผมที่เข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมเนี่ยผมแค่อยากเห็นความสำเร็จของทีมไว้ว่า อยากเห็นน้องๆได้รับเหรียญอยาก เห็นแบบความสำเร็จของทีมว่าเราจะ กลับมาได้แชมป์กลับมาเข้ารอบชิงได้ครั้งหนึ่งแต่เราก็ไม่สามารถทำได้ วันนี้ผมเองก็เล่นอาจจะไม่ได้ดีพอด้วยแหละ แต่ใจผมอยากจะแบกทีมให้มันได้มากกว่านี้แต่คือผมไม่สามารถทำได้ ซึ่งผมเองก็อยากจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าวันนี้เราบอกว่าเราทำเต็มที่กับทุกอย่างแล้วนี้อาจจะใช้ได้กับหลายคนหรือบอกทุกคนที่แบบไม่มีกำลังใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ถ้าครั้งนี้เราทำเต็มที่แล้ว แต่ว่าผลลัพธ์มันออกมาเหมือนเดิมเท่าเดิมได้ที่สี่เหมือนเดิม แสดงว่า เราก็ต้อง เต็มที่มากกว่านี้ทำให้มันดีกว่านี้เป็น 2-3 เท่า เพื่อที่จะให้แบบผลลัพธ์อ่ะมันเกิดผลน่ะมันเกิดผลงานอ่ะเพราะว่าความสำเร็จมันก็ขึ้นอยู่ที่ผลงานด้วย ซึ่งผลงานเราที่4เราจะบอกว่าเราทำดีที่สุดแล้วเราผลงานดีมันก็พูด ได้ไม่เต็มปากว่าเราได้ที่4ซึ่งเท่าเดิมเลย ซึ่งมารายการนี้ผมไม่เคยกระโดดเสิร์ฟไม่เคยทำอะไรเลยไม่เคยจะจ้ำเสิร์ฟแต่ผมมาจ้ำ เสิร์ฟรายการนี้รายการแรกเพราะผมรู้สึกว่าผมอยากเพิ่มทักษะกับตัวเองแล้วก็อยากจะชนะ แต่มัน ไม่สามารถชนะได้ผมก็บอกกับตัวเองไม่รู้ว่าผมจะเลิกเล่นดีหรืออะไรดีผมไม่รู้นะครับแต่ว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตแต่คือ ผมก็จะกลับไปตั้งใจซ้อม ให้มันมากกว่านี้ 2-3 เท่า เพื่อที่ จะทำผลลัพธ์ให้มันดีกว่านี้หรือว่าทำผลงานให้มันดีกว่านี้ ผมจะต้องตั้งใจทำให้มันมากกว่านี้เพราะว่าเราตั้งใจแล้วแต่มันก็ไม่มากพอที่จะทำให้ เราแบบมีผลงานมีอันดับที่ดีได้ ครับผมก็ฝากไว้แค่นี้ยังไงก็ให้กำลังใจทีมวอลเลย์บอลชายต่อไปนะครับผม ในรุ่นใหม่นะครับ